รับซื้อ สูงสุด 1,700 บาทกันเลยทีเดียว คุดผ่า ปีพ.ศ. 2525 FC ฮะใครมีแบบนี้ปอปารับซื้อ อ่ะ ใช้คำว่าสูงสุดก่อนนะสูงสุด รับซื้อถึง 1,700 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญ 5 บาท คุดตรงหรือว่าคุดผ่าปีพ.ศ. 2525 สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับไม่ว่าจะเป็น พี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกษัตริย์ทั้งท่านหญิงท่านชายแล้วก็ เข้ามาสวัสดีรุ่นอาวุโสคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฮะอากงอาม่าเนาะพ่อทวดแม่ทวดพ่อใหญ่แม่ใหญ่นานแล้วไม่ได้สวัสดีรุ่นอาวุโสกันใช่ไหมแล้วก็สวัสดีกี่กับโต๊ะชาวปากใต้ด้วยหากว่าป่าพูดผิดพลาดไปก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าป่าพยายามแล้วที่จะเข้ามาทักทาย รุ่นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ อ่ะ FC ฮะดูกันเลย สำหรับ เหรียญ5 บาทคุดตรง หลายคนคงทราบดีที่ปาปาเคยทำคลิปวิดีโอแล้วก็อาจจะได้ข้อมูลมาจากที่อื่นด้วยใช่ไหมสำหรับเหรียญ5 บาทคุดตรงปีพ.ศ. 2525 สำหรับนักสะสมที่เข้ามาติดตามช่องของไปใหม่ปอปาใหม่ๆเนี่ย FC ฮะก็ พยายามใส่ใจนั่งสดับรับฟังให้ดี <laughs> โอเค FC ฮะเหรียญ5 บาท คุดตรงหรือว่าคุดพาปีพ.ศ. 2525 ก็ผลิตออกมาจริงๆเนี่ย5 ปี 5 พ.ศ. ด้วยกัน เพียงแต่ว่าทุกปีพ.ศ. หรือว่าทุกเหรียญ FC ทุกเหรียญเลยนะ5 บาทคุดตรงคุดผ่าเนี่ย จะระบุปีพ.ศ. 2525 หมดทุกเหรียญเลยแม้กระทั่งเหรียญที่อยู่กับ FC ตอนเนี้ยลองดูนะ FC พลิกดูด้านหลังจะเป็น ระบุปีพ.ศ. 2525 หมดทุกเหรียญเลยเนาะแต่ว่า FC ฮะปีที่ผลิตออกมาคือเขาจะอย่างนี้ FC ฮะ เขาระบุปีพ.ศ. 2525 หมดทุกเหรียญแหละนะแต่ว่าปีที่ผลิตปีแรกจริงๆเลยเนี่ยเป็นปีพ.ศ. 2525 นี่ปาเรียงไว้ให้ดูเลยนะฮะนะ แล้วก็ปีพ.ศ. 2526 FC ฮะโทษทีทุกเหรียญเนี่ยจะเป็นเลขเอาง่ายๆเลย26แล้วก็ปีพ.ศ. 2527 เดี๋ยวจะงงเนาะปีพ.ศ. 2528 และปีพ.ศ. 2529 เป็นปีสุดท้าย นะ อ่ะ นักสะสมหลายคนหลายท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ว่าคลิปนี้ก็ประกาศรับซื้อไปด้วยพร้อมกับให้นักสะสมที่เข้ามาติดตามช่องของปอปาใหม่ๆได้รู้ได้เห็นกันเนาะว่าเหรียญนั้นมีอยู่จริงที่ปอปาประกาศรับซื้อ FC ฮะ โค้ดที่ผลิตน้อยที่สุดเนี่ยเป็นโค้ด26จำนวน 100,000 เหรียญ ผลิตน้อยหายากอันดับที่1โค้ด26อันดับที่2ผลิตน้อยหายากเป็นโค้ด25อันดับที่3เป็นโค้ด27อันดับที่4เป็นโค้ด29ผลิต มากที่สุดในบรรดา5เหรียญ5โค้ดก็จะเป็นโค้ด28ทุกโค้ด FC ฮะดูที่ตัวนกวายุพักเลยเดี๋ยวป้าปาทำ ประกาศรับซื้อไปกันเลยดีกว่าเนาะอ้าว ก็เดี๋ยวบอกทั้ง โค้ด แล้วก็บอกทั้งเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านกันเลยเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไป FC ฮะนะนี่เรียงให้หมดทุกปีทุกโค้ดแล้ว ดูโค้ด25ก่อนเลยโค้ด25ผลิตน้อยหายากลำดับที่2ให้ดูที่ตัวนกวายุพักจะเป็นเลข2ไทยกับเลข5ไทยสภาพผ่านการใช้งานแล้ว ถ้าเป็นโค้ด25นะก็เริ่มต้นกันที่เหรียญละ100 บาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมจัดๆจริงๆแบบนี้ FC ฮะนะผิวเดิมจัดๆเลย ปอปารับซื้อ ครั้งนี้ FC ฮะ ปอปาให้เหรียญละ400 บาทเลย นะแต่ต้องเป็น รุ่นนิกเกิลน้ำทองผิวไฟนะแล้วเหรียญเนี่ยก็ต้องสวยสะอาดด้วยเพราะว่าราคานี้ถือว่าปอปาเนี่ยมาเพิ่มให้แล้วนะคลิปเนี่ยนะเพิ่มให้จากโค้ด25ปอปาเคยให้ไว้สูงสุด300เองวันนี้ปอปาให้400เลยนะก็ส่งก่อนได้ขายก่อนทุกเหรียญทุกโค้ดเลย FC ฮะ โอเคเนาะโค้ด25ดูที่ตัวนกวายุพักผ่านการใช้งานแล้วเริ่มต้นที่เหรียญละ100ไม่ผ่านการใช้งานแชมป์จริงๆเหรียญละ400 บาท อ่ะหลังจากนั้นมาดูโค้ด26ผลิตน้อยหายากอันดับที่1เลย 100,000 เหรียญเอาโค้ด25นี่ 500,000 เหรียญ FC ลืมบอกใช่ไหมมาถึงผลิตน้อยหายากอันดับที่1โค้ด26จำนวนการผลิต 100,000 เหรียญ ผ่านการใช้งานแล้ว ก็ ให้อยู่ระหว่างปานกลางนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วสวยสมบูรณ์อยู่เนี่ยก็เริ่มต้นกันที่ผ่านการใช้งานฮะ300ไม่ผ่านการใช้งาน สวยจัดจริงๆเหรียญละ600 บาทเหรียญละ600 บาทก็เลยทีเดียว FC ฮะ หลังจากนั้นมาดูโค้ด28เดี๋ยวนี้สวยมาก FC ฮะสวยมากเลยนะโค้ด27 FC ฮะโค้ด27นะ25 26 27ใช่ไหมปานี้ไม่ไหวเลยข้ามเลยอ่ะโค้ด27ผลิตน้อยหายากอันดับที่3แต่ว่าส่วนตัวปาคิดว่าหายากเหมือนที่เขา ได้สร้างข้อมูลไว้นั่นแหละ ปาจะรับซื้อแพงกว่าโค้ด25ด้วยอ่ะดูให้ดีสดับรับฟัง FC ฮะโค้ด27ดูที่ตัวนกวายุพักใต้สระอาหรือใต้คำว่าบาท FC ฮะที่ตัวนกวายุพักจะมีเลข2กับเลข7ไทย อ่ะโค้ด27ผ่านการใช้งานปารับซื้อเหรียญละ200ไม่ผ่านการใช้งานปาให้เหรียญละ500 บาทก่อนหน้านี้ปาก็ให้300บ้าง400บ้างคลิปนี้ปาให้500 บาทเลยนะเหรียญละ500 บาทต้องผิวระดับนี้ FC ฮะนะไม่ผ่านการใช้งานผิวสวยแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าเหรียญบังเอิญมีร่องรอยมีแผลเป็นก็จะไม่ได้นะถึงจะบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานแต่ปาก็ ถือว่าปารับซื้อสูงแล้วนะ FC นะฮะณปัจจุบันวันนี้ก็เนาะลองดู ต้องสวยจัดจริงๆนะฮะนะไม่ผ่านการใช้งานต่อให้เป็นผิวไฟเป็นผิวทองแต่เหรียญมีคราบ จุดลาดำหรือไม่ก็เหรียญมีแผลเป็นจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ FC ฮะราคาจะไม่ถึงสูงสุดนะโอเคโค้ด27 FC ฮะรับซื้อผ่านการใช้งานเนี่ยละ200อาจจะ250ด้วยถ้าผ่านการใช้งานแล้วสวยนะทำให้ผ่านการใช้งาน FC เหรียญละ500 บาทโอเคเนาะก็เนี่ยเอาดูเอาเลยนะเหรียญละ เท่าไหร่เนี่ยสูงสุดเหรียญละ500ใช่ไหมอ่ะ400 4 6 5อ่ะ4 5 6อ่ะจำไว้แล้วก็ไปแคปหน้าจอแล้วก็คลิปดูคลิปอีกแล้วกันนะโอเคเนี่ยโค้ดหายากที่สุดก็คือ25 26 27สำหรับโค้ด28 FC ฮะก็เป็นโค้ดที่หาง่ายที่สุดแล้วผ่านการใช้งานก็เหรียญละ30 บาทอะไรประมาณนี้แหละนะถ้าเป็นโค้ด28นะฮะแต่ไม่ผ่านการใช้งานแชมป์จัดๆผิวเดิมจริงๆนะก็อยู่ในระหว่างเหรียญละ100นี่แหละ FC นะเหรียญละ100 บาท สวยจัดไร้คราบไร้แผลเป็นนึกออกไหมฮะก็เหรียญละ100 บาท อ่ะโค้ด28 จบแล้วมาดูโค้ด29ที่จริงโค้ด29เนี่ยเขาผลิตมากกว่าโค้ด28นะอ่ะผลิตน้อยกว่าโค้ด28โค้ด28นี่ผลิตมากสุดละงั้นมาถึงโค้ด29 FC ฮะก็ผ่านการใช้งานก็ซื้อใกล้กันนั่นแหละนะประมาณ30 บาท นะถ้าไม่ผ่านการใช้งานแชมป์จัดๆก็ราวๆเหรียญละ120 บาทนะ FC นะ120 บาท ปอปาย้ำนิดนึงนะปอปาตรวจสภาพผิวเหรียญเนาะเหรียญของท่านอย่างปอปาให้ราคาไปอย่างเงี้ย นะเหรียญของท่านหากว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานผิวสวยจัดๆแบบนี้เลยนะเนี่ยสวยจัดๆกันแบบนี้เลยเนี่ย แต่ว่าเหรียญของท่านมีคราบนะมีสนิมเกาะนิดนึง มีลาดำเป็นจุดๆๆๆใช่ไหมฮะอันนั้นไม่ใช่เหรียญสวยสุดแล้วนะ FC นะเป็นเหรียญที่อาจจะต้องบอกว่าเก็บรักษาไว้ไม่ดีหรือว่าเกิดจากปฏิกิริยาของเหรียญราคาก็จะ drop ลงปอปาเข้าใจบางครั้งก็เกิดจากปฏิกิริยาแต่ว่าปอปานั้นให้ราคาก็ในส่วนตัวปอปาให้ราคาสูงสุดเหรียญก็ต้องสวยสุดพอสวยไม่สุดเนี่ยนะเขามีตำหนิมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาจับเหรียญเนี่ยราคาก็จะ drop ลงไปต้องเข้าใจปอปานิดนึงนะฮะจะสังเกตว่าแอดมินปอปาประเมินเหรียญเนี่ยเป็นที่ยุ่งยากสำหรับท่านมากแต่ว่า เราซื้อขายเหรียญตามสภาพนะโอเคเนาะจำกันได้ไหมเอ่ย5โค้ดราคาเท่าไหร่ผ่านการใช้งานแล้ว ไม่ผ่านการใช้งาน ก็สำหรับนักสะสมท่านใด FC ฮะมีหากว่ามีเก็บไว้เยอะๆนะฮะเก็บไว้เยอะๆอยากจะแบ่งปันช่องของปอปาแล้วก็มาดูคลิปช่องของปอปาแล้วคิดว่าราคานี้เราขายกันได้นะแล้วล่าสุดเนี่ยโค้ด25เนี่ยปอปารับซื้อไว้สวยสุดเนี่ยแค่เหรียญละ300นะมาคลิปนี้ปอปาให้เหรียญละ400 บาทละ นะแล้วโค้ด27เนี่ยเคยรับซื้อไว้แค่400นะปอปาให้500เลยสวยจัด แชมป์เลยนะนึกออกไหมฮะฉะนั้นเอาง่ายๆราคาของทุกเหรียญทุกโค้ดเนี่ยใครส่งก่อนได้ขายก่อนนะใครส่งก่อนได้ขายราคานี้ก่อนหลังจากนั้นราคาเขาเนี่ยปกติก็จะไม่สูงระดับนี้นะ FC นะฮะ ไม่สูงระดับนี้ปอปาอาจ drop ราคาลงถ้าเหรียญเข้ามาเยอะฉะนั้นใครที่ดูคลิปเนี่ยรีบส่งนะฮะไม่ใช่แบบคลิปวิดีโอนี้ผ่านไปปีนึงแล้วจะมาเอาราคานี้อันนั้นไม่ได้นะฮะ FC นะแค่ข้ามคืนก็จะแย่อยู่แล้วสมัยนี้โอเคเนาะดูแล้วเข้ามาศึกษาด้วยนะ ดูแล้วเข้ามาศึกษาด้วยทั้งจำนวนการผลิตเหรียญที่ติดอันดับเท่านั้นเท่านี้เขาซื้อขายณปัจจุบันในช่องป.ปลารับซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นหากเราดูแล้วพอใจในทางด้านราคาป.ปลายินดีรับซื้อเหรียญของท่านซื้อจริงนะเพราะว่าเหรียญที่ป.ปลามาวางก็จะมีอยู่จริงๆมีอยู่จริงๆแล้วก็ป.ปลาเนี่ยป.ปลาได้มาหลายเหรียญละแบ่งปันให้นักสะสมไปก็ค่อนข้างมากนะเป็นชุดสุดท้ายที่ป.ปลาเก็บไว้รู้สึกว่า ไม่ชุดสุดท้ายสิฮะเหลือกี่เหรียญเนี่ยคือป.ปลาแบ่งให้นักสะสมเนี่ยยืมในป.ปลามาขายเหรียญกลับมาวางเนี่ยมาประกาศรับซื้อใหม่เพราะเป็นชุดสุดท้ายไงนะป.ปลาแบ่งปันไปเรียบร้อยแล้วมีนักสะสมเขาจองจับไปเรียบร้อยแล้วล่ะโอเคเนาะใครที่มีเหรียญ5 บาท หมุนเวียนครุฑตรงหรือว่าครุฑผ่าปีพ.ศ. 2525 ไม่ว่าจะเป็นโค้ด25 26 27 28 และ 29ป.ปลารับซื้อทุกโค้ด เหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็ซื้อไม่ผ่านการใช้งานก็ซื้อแต่ย้ำนิดนึงนะฮะเหรียญผ่านการใช้งานขอบต้องสมบูรณ์ถ้าขอบไม่สมบูรณ์ FC ฮะอย่าไปหาเหมามานะ เพราะขอบไม่สมบูรณ์เป็นขอบบิ่นขอบงอเป็นกีบกุหลาบเลยเนี่ยป.ปลาไม่รับนะฮะป.ปลาเราถ้าช่องป.ปลาไม่รับเพราะทำไมไม่รับ FC ป.ปลาไม่ได้เรื่องมากนะป.ปลาขายออกไม่ได้นะเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วแบบสภาพทรุดจัดแย่จัดเนี่ย ป.ปลาขายออกไม่ได้ FC ต้องเข้าใจนะเราก็อย่าไปจับมานะแต่ว่าท่านมีที่อื่นขายขอบบิ่นขอบงอท่านขายได้ป.ปลาก็ยินดีด้วยเนาะเพียงแต่ช่องของป.ปลานั้นไม่มีนักสะสมรอรับต่อสำหรับเหรียญทุกเหรียญเกือบจะทุกเหรียญ FC ฮะถ้ามีสภาพขอบเนี่ยบุบบิบบูบี้เหมือนรถชนกันเลยประมาณนั้นเหมือนกีบกุหลาบเลยขอบเหรียญยังก็ไม่ไหวเนาะเข้าใจกันนะฮะเราก็ประกาศชัดเจนให้แล้วเอาหลายคนหลายท่านก็บอกว่าปานี่พูดนานพูดวกไปวนมา FC ฮะวนระดับเนี้ย คนดูเขาก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องก็มีฉะนั้นเราอย่าไปฟังอย่าไปดูคลิปที่บอกยกมาเหรียญเดียวปั๊บ ใครมี5 บาทก็ตรง รับซื้อ 30,000 เท่านั้นแหละ FC เอ๋ยโอ้โห ไม่รู้ตัวอยู่ไหนไม่รู้เจ้าของช่องอยู่ไหนนะไปกินยอดวิวกันกินไปกินมาทุกวันนี้เริ่มจะมีช่องพี่ช่องน้องที่รับซื้อจริงเขาเริ่มมาประท้วงแล้วนะเขาเริ่มมาประท้วงแล้วนะทั้งทำใบประกันเอ่ยหลอกลวงเอ่ยหลายอย่างป.ปลาดีใจด้วยฮะที่ท่านกล้าประท้วงป.ปลาสนับสนุน นะป.ปลาให้กำลังใจอยู่เบื้องหลังก่อนสำหรับพี่ๆน้องชาวนักสะสมที่เจ้าของช่องอะนะเริ่มประท้วงกันแล้วเพราะช่องจริงเขาก็รับสภาพไม่ไหวก็ต้องมาลองรับจากคลิปของคนอื่นใช่ไหม คลิปของอื่นซื้อรับซื้อเหรียญละ 30,000 แล้วไปเลยไม่รู้โปรไฟล์อยู่ไหนไม่รู้รูปภาพติดต่อช่องทางไลน์อยู่ติดต่ออยู่ไหนก็ไม่รู้ไปเลยอย่างเงี้ยโอ้ยอดวิวถล่มทลายยิ่งกว่าฝนเดือน9ฝนเดือน10อีกเสียล่วงเกลียวเลยติดเกลียวเลยยอดวิวนะแต่เจ้าตัวไม่รู้อยู่ไหนก็ขอบคุณบรรดาพี่น้องเจ้าของช่องนะที่ เข้ามาเริ่มประท้วงกันละ <laughs> ป.ปลาฝากขอบคุณด้วยเนาะป.ปลาให้กำลังใจอยู่เบื้องหลังฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวใครมีเหรียญแบบนี้ก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้เนี่ยพูดไม่ทันไปหน้ามาหลังเลยวนไปวนมาเพื่อให้เข้าใจเนี่ยกินเวลาไป12นาทีแล้วพยายาม FC พยายามดูคลิปที่เขาพูดไปวนมาแต่ก็ให้ความเป็นจริงอ่ะนะไม่ว่าช่องป.ปลาช่องอื่นก็เหมือนกันนั่นแหละนะถ้าเขาพูดแล้วมีทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่าง รู้ความจริงเราจะได้ไปจับเหรียญมาเราจะได้ไม่ต้องโดนหลอกใช่ไหมฮะเราไปดูช่องหลอกแล้วคนอื่นก็ดูเหมือนกันใช่ไหม มือที่2ก็จับเหรียญมาเนี่ยช่องนั้นเขารับซื้อ 30,000 ผมขายแค่ 15,000 เอาไหมโอ้โหเรารีบไปจับเลย 15,000 หวังจะไปถึง 30,000 เอาละถ้าไปขายช่อง 30,000 หาตัวตนช่อง 30,000 ไม่เจอเดี๋ยวขายช่องของป.ปลาก็ได้ช่องอื่นรับซื้อ 30,000 ยังไงช่องป.ปลาก็ต้องรับซื้อ 30,000 แล้ววะ <laughs> FC ไม่นะฮะ นะ ไม่นะฮะป.ปลาไม่รับซื้อ ก็ต้องมาดูข้อมูลของเหรียญเรียบร้อยนะเขาเล่นหากันเท่าไหร่เท่าไหร่ด้วย อย่าหลงกล อย่าเสียทีคนไม่ดี FC ฮะนะ ก็โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ก็แอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคากันได้เลยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกัน รับซื้อสูงสุด 1,700 บาทกันเลยทีเดียว FC ฮะ 1,700 บาทเนี่ย รวบรวมไปเสร็จรับซื้อ 1,700 บาทไม่ใช่รับซื้อเหรียญเดียว700 บาทนะรวบรวมดูนะฮะ FC เกือบมือ 1,800 ด้วย เนาะรวบรวมเสร็จแล้วราวๆ 1,700 1,800 ขอบคุณการติดตามรับชมคลิปหน้าพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ